โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมลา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  Roblox นะครับผม map HUNGRY WORM PRISON RUN นะครับผมใช่แล้วซึ่ง Hungry Worm ไม่ใช่ World <laughs> ซึ่งไอ้ Hungry Worm เนี่ยนะฮะมันคือเจ้าตัวเนี้ยมันคือเจ้าหนอน จอมหิวนะฮะปากอย่างใหญ่เลยทุกคนหน้าตาหลอนมากนะฮะไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันมาจากไหนหรอนะฮะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอยู่ๆผมก็เห็นมันดังขึ้นมาเลยนะครับผมไม่ได้รู้เท่าไหร่ว่ามันมาจากไหนแต่หน้าตามันดูน่ากลัวดีนะครับมันน่าจะมาจากเกมแนวสยองขวัญปะ ผมไม่รู้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเกมของมันเองก็อยากจะลองเล่นเหมือนกันนะมันมาจากเกมไหนแล้วทุกคน มันดูน่ากลัวดีอะนะฮะโอ๊ยตรงนี้ต้องใช้ประแจ เปิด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  มันดูหน้าตาน่ากลัวดีจริงๆนะฮะถ้าไปอยู่ในเกมสยองขวัญน่าจะกรี๊ดอยู่เหมือนกันนะถ้าเห็นในที่มืดๆ <laughs> เว้ยมันมีเสียงคาด้วยเสียง จวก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 นะฮะ เฮ้อ เสียงเหมือนแบบ เหมือนตัวมันมีเมือกอะไรสักอย่างนะฮะ เสียงแจะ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 ด้วย โอเคตรงนี้มีทางขึ้นนะฮะ ฮึบลงมาแล้ว ที่นี่ที่ไหนอ๋อห้องน้ำนะฮะเปิดประตูห้องน้ำ โอเค เราต้องขุดลงไปใช่ไหมนะฮะ ห้องเมื่อกี้ห้องข้างๆที่เป็นห้องขุดมีห้องนึงมีกลิ่นด้วยแสดงว่ามีคนเข้าห้องน้ำแล้วไม่ยอมกดชักโครกนะฮะเป็นคนนิสัยไม่ดี <laughs> แย่ชะมัดเข้าห้องน้ำแล้วไม่กดชักโครกเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะคิดว่าถ้าไปเจอแบบนี้ในที่สาธารณะจะรู้สึกยังไงนะฮะ ไอห้องน้ำที่คนใช้แล้วไม่ยอมกดเนี่ยนะฮะ ทางมันเรืองแสงเอ้ยทางมันโปร่งแสงอะ คือ อ๋อเขาจงใจให้เราตกอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มีบันไดด้วย โอเคโอเค ปีนบันไดขึ้นมา ระวังก้อนหินใช่ไหมอ้ามันมาแล้ว <laughs> ก้อนหินก้อนอย่างใหญ่เลยทุกคนอย่าเพิ่งมานะ ฉันกำลังจะเข้าที่หลบภัยโอเคเข้าแล้วมาได้เลย ละก้อนหินไปแล้วเราไปกันต่อนะฮะ ปีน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  โจโอคราวนี้เป็นหนอนสีน้ำเงินนะฮะ มีหนวดด้วยนี่พ่อเหรอตัวพ่อใช่ไหม ตัวสีขาวเป็นตัวลูกเหรอหรือตัวแม่ อันนี้ตัวพ่อเพราะว่ามันมีหนวดนะฮะอ๋อตัวสีขาวตัวแม่จริงด้วยนี่ฮะ มีลิปสติกนะฮะตัวสีน้ำเงินเป็นตัวพ่ออันนั้นตัวลูกเหรอตัวหัวโล้นเป็นตัวลูก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมก็มั่วทุกคน ผมประติดประต่อไปเรื่อยนะฮะ ใช่อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อลิฟต์ใช่ไหม ใช่ลิฟต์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 เรากำลังขึ้นไปข้างบน ขึ้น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  โอเคโอ้ ทำไมมีหลายสีจังอะนะฮะ หรือว่ามันมีหลายครอบครัวแบบคือเหมือนคนใช่ไหมคนก็ มีหลายคนนะฮะมนุษย์ แตกต่างมากมายหนอนก็มีหลายตัวแตกต่างมากมายอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่หรือเปล่า <laughs> โอ้เบคอนวิ่งอย่างไว กินน้ำใช่ไหมกินน้ำแล้ววิ่งไว ผมจะตามเบคอนไป เบคอนเบคอนอยู่ไหนผมจะแซงเบคอน เบคอนหาย อู้ทำไมเขาไปไวจังเลยทุกคน เราตามเขาไม่ทันแล้วนะฮะ ตามไม่เห็นฝุ่นเขาน่าจะไวมาก ฮึบ ฮึบ ฮึบไม่เจอจริงเบคอนไปไหนแล้ววะ นะฮะ หรือว่าเขาตายไม่น่าหรอกมั้งเพราะผมไม่เห็นเขาตายเขาน่าจะไปแล้วล่ะทุกคนเขาวิ่งไวมาก พอหนุ่มเบคอนห้องนี้เข้าได้ไหม เข้าได้จริงด้วย มีเก้าอี้แล้วมีปุ่ม respawn ตรงนี้แสดงว่าเก้าอี้นี้ต้องได้ใช้นะฮะโอ้ยขึ้น favorite อะไรนักหนาหลายรอบเนี้ย อ้าวสวัสดีนี่คือเบคอนคนนั้นหรือเปล่า สวัสดีครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบเขาไปแล้วใช่ไหม ฮึบ ฮึบตาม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 เราตามเขาทันแล้วนะฮะ ตาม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 อ้าวสวัสดี แซงแล้วผมแซงแล้ว <laughs> เฮ้ย ฮึบ ตามมาอยู่ไหมอ้าวหายไปไหนอ้อนั่นไงนะฮะ มามามาวิ่งตามผมมา ฮึบไปด้วยกันจะได้มีเพื่อนนะฮะ มีเพื่อน ให้เราเห็น ตามหน้าจอนะฮะเหมือนเวลาเราไปเดินเล่นสวนสาธารณะถ้าเราไปเดินเล่นแล้วมันไม่มีคนในสวนเลยเราก็จะรู้สึกเหงาแต่ถ้าได้เดินผ่านใครสักคนสองคนในระหว่างที่เดินอยู่มันก็จะรู้สึกสดชื่นนะฮะไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ รู้สึกดีที่มีคนอยู่ ที่สวนสาธารณะด้วยกันเยอะๆใช่ เบคอนไปกดปุ่มมันต้องกดปุ่มใช่ๆปุ่มแบบนั้นแหละ มีอีก2อันนะเบคอนนายต้องลงไปกดอีกก่อน <laughs> ใช่จริงด้วยเขากดไปแค่ปุ่มเดียวนะฮะ เขาเลยตายนายต้องกด3ปุ่มนะ เมื่อกี้นายกดแค่ปุ่มเดียวนายเลยผ่านไว้ได้แค่ช่องเดียว นะฮะ ไปต่อไปต่ออุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ลมพัด วุ้ย ระวังตกนะฮะเพราะมันมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับพื้นมันเป็นรู เราต้องกระโดดเรื่อยๆทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตกได้นะครับ ใช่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 เลย โอเคอันนี้พัดลมยักษ์ มันพัดขึ้นไปไหนไม่รู้นะฮะ แต่ที่รู้คือเราต้องเข้า อันเนี้ย แต่เหมือน เข้ายากเหลือเกินเข้าได้แล้ว <laughs> ใช้เวลานานมากกว่าจะเข้าได้โอ้ย วู้อย่าดักตรงนั้นสิไปไกลๆก่อน <laughs> เฮ้ยหนอนตัวนี้ทำไมตัวใหญ่จังตัวใหญ่กว่าตัวที่ผ่านมาตั้งหลายเท่าตัวที่ผ่านมามันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะฮะตัวนี้ตัวใหญ่มากน่าจะกินอร่อยกินแซบนะฮะ หนอนกินแซบ <laughs> โอ้ปืนฟูด ปืนอาหาร RPG ฟูด rocket นะฮะ เรายิงอาหารใส่ปากหนอนกินแซบ เฮ้อกินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆเขาอ้วนอยู่แล้วยิ่งกินเข้าไปเยอะๆเขาจะได้ยิ่งอ้วนเข้าไปใหญ่อ้าว เขาไม่อ้วนขึ้นทุกคนเขาตัวแตกตายเลยเป็นชูชก <laughs> มีใครรู้จักชูชกไหมนะครับชูชกคือคนที่ กินจนอ้วนแล้วก็กินต่อไปกินไม่หยุดไม่ยั้งจนท้องแตกตายนะฮะนั่นคือเนื้อเรื่องย่อ ตกว้าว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 กิ้งกรุนกรุน โอเค อุ้ย รอดมาได้ยังไงเนี่ย ปีนบันไดปีนบันได เปิดประตูทีตรงนี้เป็นทางออกใช่ไหม exit exit ว้าวเจอพัดลมยักษ์อีกแล้วโอ้ยเลเซอร์ เลเซอร์เลเซอร์ระวังเลเซอร์ให้ดีๆนะครับ ห้ามโดนเลย ถ้าโดนแล้วก็มันจะเจ็บนะฮะ <laughs> หรือตายก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจ็บหรือจะตายแต่อย่าโดนละกัน เมื่อกี้อันสุดท้ายใกล้มาก จุ๊บลงอย่างปลอดภัย สบายสบายโอ้สวัสดีพ่อมนุษย์หัวกล่องนะฮะ ข้างในเขามีผมเบคอนด้วย ถ้านายจะใส่โลโก้ Roblox หัวกล่องนี้ทำไมนายไม่ถอดทรงผมเบคอนออกก่อน มันดู รกไปหน่อยนะ <laughs> นายควรจะเอาทรงผมออกก่อนนะเพื่อน นะฮะมันจะได้ไม่รกนะฮะ ว้าวหนอนกลายร่างเป็นหุ่นยนต์นะฮะ หุ่นยนต์หนอน <laughs> ตัวเขาหายไปไหนเขาเหลือแต่หัว หรือว่าตัวอยู่ในหุ่นยนต์ไม่รู้นะครับโอ้ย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 โดนยิง หนอนหุ่นยนต์ หนอนหุ่นยนต์นะ เฮ้อตัวหายเหลือแต่หัว โอเคตายไปซะ อย่าตัวเขาน่าจะอยู่ในช่วงลำตัวของหุ่นยนต์นั่นแหละนะฮะผมคิดว่า เพราะถ้าเขาเหลือแต่หัวเขาคง มีชีวิตอยู่บ่ได้ ใช่ไหมโอ้ย favorite อีกแล้วอ่ะ ขึ้น2รอบติดเลยเหรอ โอเค รถน้ำมันหมดใช่ไหมเนี่ยอยู่ๆก็ต้องลงนะฮะ ลงมาเดินตามเส้นทางที่มีคน mark ไว้ โอเย วิ่งไปวิ่งไปตรงนี้มีบันไดนะฮะ บันไดบันได ปีนเลย จอแจ๊จอแจ๊ปีนขึ้นไป เย่ ฮึบ ฮึบอย่าล่วงนะ นะฮะ ถ้าลงไปนี่น่าจะตายเพราะมันสูงมากเลยอ่ะทุกคน ใช่ โอ้เฮลิคอปเตอร์ ขึ้นไปเลยย่อ พาผมไปส่งบ้านทีครับใครขับอะ มองไม่เห็นเพราะกระจกมันทึบเหลือเกินทำไมติดฟิล์มซะหนาเชียว ไม่อยากให้คนเห็นแล้วว่านั่งอยู่ตรงไหน นะฮะ <laughs> โอเค จบแล้วนะครับใช่ไหมใช่ไหมเราแปลงร่างได้ไหมอยากเป็นมะเขือเทศ เป็นได้ปะมะเขือเทศ เป็นไม่ได้ โธ่แล้วเอามาตั้งไว้ทำไมเนี่ย